สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมารีวิวนะคะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะสำหรับ Suzuki Swift สีขาวคันนี้นะคะ คันนี้เป็น Suzuki Swift นะคะ 1.2 GLX นะคะ สีขาวเป็นรถปี 2016 คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่แค่เดือนละประมาณ 6,000 นะคะ 6,000 เท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้รถสวยๆเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีหน่อยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะ เรามาเริ่มกันจากที่ไฟคู่หน้านะคะ ไฟคู่หน้าของคันนี้นะคะ เป็นไฟ multi-reflector มาคู่กับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นลายรังผึ้งนะคะ ตรงกลางมีโลโก้เป็นของ Suzuki Swift นะคะ แล้วก็ตัวนี้รถเป็นสีขาวนะคะ สีเดิมๆเลย แล้วก็ตัวนี้ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กแต่งนะคะ ขอบ 15 แต่งมาแล้วสวยๆนะคะ คันนี้นะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างให้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าจะได้เป็นกุญแจนะคะ กุญแจแบบ smart keyless ลูกค้ากดปุ่มนี้เปิดกุญแจได้เลย เปิดประตูรถได้เลยนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพโดยรวมเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่มองหาอยู่ ใครที่มองหารถทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ไว้ใช้งานต้องคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เรามาดูกันในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นรถทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ด้านหลังเบาะแถวที่2เนี่ยสามารถพับราบลงไปได้ ลูกค้าใส่ของได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็รถของเรานะคะ ที่ร้านของเรานะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลย แปลว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนมาก่อนนะคะไม่เคยโดนชนมาก่อน ไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายนะคะ ได้รถสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทุกอย่าง นะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับคันนี้แถมผ่อนเบาๆอยู่แค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 6,000 เท่านั้นเอง ดูได้เลยนะคะ หัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับเลย รถสวยจริงๆนะคะ คันนี้อยากให้ลูกค้าได้ไปใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ของใครหลายๆคนนะคะที่เน้นขนของนะคะ เน้นประหยัดนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของด้านในของรถคันนี้กันบ้างนะคะด้านในตกแต่งเป็นสีดำนะคะเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะระบายความร้อนได้ดีเลยนะสำหรับเบาะผ้าแล้วก็ตะเข็บไม่แตกไม่มีรอยเยินเลยนะคะแปลว่ารถเจ้าของเดิมใช้งานน้อยจริงๆเพราะคันนี้มาอยู่เพียงแค่ 72,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะด้านในตัวนี้สวยๆเลยนะคะเดี๋ยวเราลองเปิด ในส่วนของเครื่องเสียงให้ดูกันดีกว่า อย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้นะคะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะถ้าลูกค้าจะใช้งานนะคะก็เหยียบเบรกและกดปุ่ม สตาร์ทเครื่องอย่างนี้ได้เลย แล้วก็จะบอกว่า มาพร้อมกับท่อแต่งให้เรียบร้อยนะคะเรือนไมล์อยู่ที่ 72,977 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันลูกค้าสามารถควบคุมนะคะเครื่องเสียงนะคะด้วยพวงมาลัยได้เลยแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ วิทยุนะคะตัวนี้ รองรับนะคะ USB นะคะ USB MP3 แผ่น CD FM AM ได้หมดเลยนะคะระบบแอร์นะคะใช้งานได้ปกติแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะคันนี้ แล้วก็ด้านในนะคะสะอาดสะอ้านเพดานไม่มีคราบน้ำเลยนะคะแปลว่ารถคันนี้สวยจริงนะแล้วก็ไฟลูมนะคะตัวนี้ติดปกติเป็นไฟ LED ด้วยนะคะสวยไปอีก เกียร์นะคะระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ขับสบายแน่นอน เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะห้องเครื่องคันนี้นะคะแห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะไม่เคยถูกเปลี่ยนมาก่อนนะคะรอยสีมาร์กจุดจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะรอยซีลยังอยู่ครบสมบูรณ์ นะคะเลขเครื่องเลขถังตรงเลยนะคะตรงกับสำเนาเล่มเลยแล้วก็ดูน็อตฝากระโปรงค่ะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะมาก่อนนะคะรถคันนี้อย่างที่บีบอกเลยว่าสภาพมันคือเดิมจริงๆนะคะฝากระโปรงหน้าไม่เคยถูกเปลี่ยนนะคะไม่เคยชนหนักแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คานหน้านะคะเป็นคานหน้าเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยขยับเช่นกันนะคะสำหรับคานหน้าลูกค้าได้รถคันนี้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะเป็นรถอีโคคาร์นะคะเครื่อง 1,200 ซีซีใช้ในเมืองประหยัดน้ำมันแน่นอนหรือจะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเบาๆด้วยนะคะออกรถฟรีดาวน์กันไปเลย สำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2016 เป็นตัว 1.2 GLX นะคะ รถปี 2016 สีขาวมาพร้อมแบบล้อแม็กแต่งหล่อๆนะคะ ภายในก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าออกรถ0บาทนะคะ ออกรถ0บาทผ่อนอยู่แค่เดือนละ 6,000 เท่านั้น ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรทักมาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลทักมาคุยมาขอสอบถามข้อมูลกับบีเพิ่มเติมก่อนได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 หรือจะแอดไลน์บีมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อยู่จังหวัดอะไรก็ตามนะคะบีมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ ไม่ต้องกังวลค่ะ คุยข้อมูลกันก่อนได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Suzuki Swift 1.2 GLX ปี 2016 ราคาขายอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้น ไมล์อยู่แค่ 72,000 กิโลเมตรนะคะ ใช้งานน้อยมากๆ แถมได้รถสภาพเดิมๆ หัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ